สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เก็บชะอมอีกตามเคยนะคะ จะเก็บชะอมฝากญาติ เนื่องจากว่าชะอมมันออกเยอะนี่เห็นไหมยอดมันเนี่ย มีแต่ยอดใหญ่ๆงามๆ เมื่อวานทำคลิปโน้มกิ่งไปนะคะ มันออกตลอด ก็เลยเอาไว้มันก็แก่จะจัดไปธรรมดาน่ะ มันไม่ได้กิน มันคือมันกินไม่หมดนะวันนี้ก็จะมาเก็บ ก็จะใช้กรรไกรนี่แหละตัด เพราะว่ามันเยอะนะคะ อันนี้มันเป็น กิ่งชะอมหนามน้อยนะ ก็จะใส่ถุงมือหรือไม่ใส่ก็ได้ มันก็ตัดง่ายเนี่ย เก็บปลูกแล้วก็เก็บเก็บเก็บนี่นะนะคะ เยอะนะคะ เดี๋ยว แถวนี้มีแต่ชะอม ปลูกชะอมไว้ไม่ค่อยได้กิน เพราะว่ามันมันกินจน คือคือมันมันเบื่อแล้วนะมันไม่อยากกินแล้วนะเนาะมันเยอะนะคะก็วันนี้เก็บฝากญาติพี่น้องจะมาทางโน่นต่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะมาเยี่ยมบ้านก็เลยจะเก็บนะคะ แต่ละวันก็ เก็บชะอม ช่วงนี้ฝนมันตก ชะอมออกยอดเยอะ เวลาว่างๆแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวน ปลูกชะอมทิ้งไว้แล้วมันไม่ได้กิน มันก็กลายเป็นผักฝากญาติพี่น้องไปนะคะ วันนี้ จะเก็บฝากญาติพี่น้องทางไกลที่มาเยี่ยมนะคะ นะ นะ ยอดงามๆ ต้นนี้ก็ได้ตั้งสองยอดใหญ่ๆ ใช้กรรไกรหนีบเอา มาเด้อพี่น้อง มาเก็บชะอมด้วยกัน ช่วงนี้ชะอมเยอะ ยอดนี้แห้งใหญ่ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็ได้นะ แกงใส่เห็ด แกงใส่ปลาหมึกปลาอีฮือ ปลาหมึกที่บ้านเรียกว่าปลาอีฮือปลาหมึกแห้งนะ <laughs> เนี่ย เก็บทุกวัน วันเว้นวันส่วนใหญ่จะเก็บทุกวันเพราะว่าออกตลอด เมื่อวานโน้มกิ่งไว้แถวโน้นน่ะ เยอะมากเลย เดี๋ยวก็ออกให้เก็บ เดี๋ยวเดินไปเก็บเรื่อยๆนะคะ เนี่ย เดี๋ยวพาเก็บ เห็นไหมเห็นไหม <laughs> ต้นมะพร้าวบัง เห็นไหมต้นเนี้ยเนี่ยเนี่ยยอดใหญ่เลย เก็บไปเรื่อยๆ มันเยอะ ยิ่งยิ่งเก็บก็ยิ่งเยอะ เดี๋ยวยอดก็มาเรื่อยๆ ต้นหนึ่งสี่ห้ายอด ปลูกไว้ปีที่แล้ว ตัดสินใจปลูกชะอมทิ้งไว้ เดี๋ยวนี้กลายเป็นบำนาญแล้วนะ เก็บวันเว้นวัน เดี๋ยวเดินไปทางโน้นเนี่ย เดี๋ยวเดินไปทางโน้น เดี๋ยวพาเก็บ เดี๋ยวพาชมกันของแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนเก็บยอดชะอมเห็นไหมคะ เห็นไหม เนี่ยเลื่อนกล้องลงนิดนึงนะ อาจจะสั่นสักหน่อย มีความสุขกับการเก็บผัก ตื่นเช้ามาเห็น ผักเขียวๆตาม มุมบ้าน ที่ปลูกไว้เนี่ย มันมีความสุข <laughs> คุณนะยอดเดียว ยอดเดียวยอดใหญ่นะ ใครชอบก็ลองปลูกไว้นะ เป็นบำนาญชีวิต ทำไมถึงว่าเป็นบำนาญชีวิต ปลูกแล้วได้กินยอดชะอม สองปลูกแล้วได้ฝากญาติพี่น้อง ไม่ต้องไปซื้อฝาก ไม่ต้องไปซื้อมากิน เป็นบำนาญชีวิตนั้น โดยปกติถ้าเราอยากกินยอดชะอม เราต้องไปซื้อเขาถ้าเราไม่ได้ปลูกเองนะคะ แต่นี่แม่ใหญ่บ้านสวนปลูกทิ้งไว้นะคะ ในพื้นที่เล็กๆไม่เยอะนะคะ กลายเป็นบำนาญชีวิต แต่ถ้าวันไหนเยอะๆ ชาวบ้านเขามาขอซื้อเราก็แบ่งนะคะ เนี่ย นี่กำหนึ่ง ได้สิบบาทแล้วนะเนี่ยถ้าขาย เดี๋ยวขอไปเก็บก่อนนะคะ วันนี้ ยอดชะอมงามๆมาฝาก โอเคไปละ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่